สวัสดีครับ ASP ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล เกมมันจะเริ่มนะครับ ผู้ตัดสินคุณวุฒิพงษ์เกตคำให้สัญญาณเริ่มเกมนะครับ บอลถึงอาหารไหลต่อครับให้กาตพลอาครับสลิงคานขวางอยู่กาตพลยังได้เปิดด้วยแล้วจังหวะที่ชาร์จเอ้าปัดตรงโอ้โห
ครับกันตพล คราวนี้หักให้ได้ครับให้กับอิเลสอัลฮาร์ฟอีกครั้งหนึ่งแล้วอิเลสอัลฮาร์ฟโอ้โหในแทบจะในกรอบ6หลาเลยครับโอ้แต่มือเร็วมากๆครับกิติพันธ์
ทัศนพงษ์เปิดเอาเสียจนได้ครับปกเกล้าแทงมาช่องนี้อาเลยครับแตะหลบแต่มุมไม่เปิดหักมาโอ้โหแซะต้นเส้นจะซ้ำไม่ดีไม่ได้ครับโอ้โห ฟรีคิกของเจ้าบ้านครับเปิดมาตรงนี้ได้โขงด้วยโอ้โห
โอ้โห ประกบอยู่ก็ไม่คิดว่าบาโจจะโหม่งได้ครับแกไม่ได้ดูไฮไลท์สัปดาห์ที่แล้วของ AIS เหรอครับ โอ้โหบาโจ เกือบจะ
โอ้ครับอาแล้วครับถึงด้วยเจอกับอาหาร ได้คอด้วยขวาด้วยที่โอ้
โอ
ย้
ย
เครียดตรงไอ้ที่โดนบาโจ้มงนี่แหละครับโอ้แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องเช็คล้ำหน้านิดนึงนะครับ
เนี่ยโอ้โห รวมกัน3 เมตรกว่าครับ
ยังไงครับแบบนี้
ไม่ได้ครับโอ้โห
ไม่ได้ครับโอ้โหจบครึ่งแรกไปเลยครับเกมที่ทะเลหลวงสเตเดียมนะเอาเลยโอ้โหแล้วแม่นด้วยครับไปแล้วครับบาโจ้เจอกับฟิลิปไมอาบาโจ้ได้ยิงลูกนี้ติดอาทีนึงเอาโอ้เอาปัดแล้วก็ยังลุกขึ้นมาตะปบ เข้าสายแล้วเปิดเร็วตรงนี้ไปโมงโอ้โหอีกแล้วครับแม่เผาวีระเทพเปิดไปทางซ้ายลูกนี้ได้มองบอลไม่ตรงกรอบครับโอ้โหมีประตูท้ายเกมบ้างหรือเปล่าธิติพันธ์ยัดมาให้เซยักคุโนริเจอคลาวดิโอครับหนีมาแล้วแทงช่องนี้สวยเลยครับจังหวะโอ้โห
ไม่ได้ออกมาไกลมากด้วยนะครับอยู่แถวๆเส้น6หลา
อ้าวไม่เปิดสักทีครับโอ้แล้วเอเวอร์ตันก็ไปยืนค้างจบครับถ้าแบบนี้โอ้โห
คือมีเวลาตั้งนานครับ